เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ทำให้ต้นข้าวแข็งแรง ต้านทานโรคและแมลงได้ดี ทั้งยังได้ผลผลิตต่อรวงสูง นี่เองที่เป็นเหตุผลให้เกษตรกรหลายคนหันมาให้ความสำคัญกับการคัดเมล็ดพันธุ์ หลังจากผ่านการอบรมโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสน คุณจำเริญคำแก้ว เริ่มต้นทดลองทำในแปลงนาของตัวเอง
เดิมๆเกษตรกรทั่วไปก็ ยี่สิบ กิโลถึง สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ถ้ามาทำด้วยวิธีเกษตรประณีตใช้ข้าวหนึ่งกิโลนี่ทำได้ห้าไร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การคัดเมล็ดพันธุ์อีก
เมล็ดข้าวชั้นดี สองร้อย กรัม ถูกคัดเพื่อนำไปเพาะเป็นต้นกล้าสำหรับพื้นที่นาหนึ่งไร่
ทึ่งทำให้ผมทึ่งจากข้าวเมล็ดเดียวคือหน่อเดียวแต่กอได้ แปดสิบเก้าสิบ ต้น ถ้าทำด้วยวิธีนี้ที่เรียกว่าวิธีประณีตเนี่ยเมล็ดพันธุ์ก็ใช้น้อย แล้วก็ได้ความสมบูรณ์ได้จำนวนต้นต่อกอสูง สามารถเพิ่มผลผลิตได้เต็มที่ ก็ได้เป็นตันเหมือนกันครับ อย่างต่ำก็ แปดสิบ ถังหรือ แปดร้อย โลนะครับ
เออวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์นี่ยังไงคะพี่จำเริญ
เราจะใช้ไข่ ซึ่งได้ทั้งสองไข่ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ด แต่ว่าถ้ามวนทั้งสองไข่เนี้ยไข่ไก่จะลอยไวกว่าไข่เป็ดนิดนึง แต่ว่าถ้าได้ความสมบูรณ์ก็ใช้ไข่เป็ด เพราะว่าไอ้ที่หนักคือเมล็ดที่สมบูรณ์มันก็จะจมลง โดยผสมน้ำเกลือแล้วก็ไข่ลอย ให้ไข่พ้นน้ำมาขนาดประมาณเท่าเหรียญห้านะครับ
การคัดเมล็ดทำได้โดยนำเมล็ดพันธุ์แช่ลงในน้ำเกลือที่มีความถ่วงเหมาะสม
ส่วนที่ลอยๆอยู่นี่ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วครับเราคัดไปแล้วมันไม่ค่อยสมบูรณ์เต็มที่มันก็ลอยไหม ให้มันเราขยี้อีกครั้งหนึ่งว่าลองดูซิว่าวิธีนี้มันทำให้ได้เมล็ดที่สมบูรณ์
เมล็ดข้าวเหล่านี้จะถูกนำไปเพาะเป็นต้นกล้า โดยเพาะทีละเมล็ด วิธีการคัดเมล็ดและเพาะกล้าของคุณจำเริญอาจไม่ทันใจ ทว่าผลผลิตที่ได้ก็คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป ดังคำพูดที่ว่า เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ